พบกับผมอีกแล้วนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกวันนี้ก็พอดีผมซื้อรถตักคันนี้ ซื้อแบบไม่ได้เห็นรถซื้อแค่ได้ยินเสียงพูดของนายหน้าแล้วก็ด้วยความเชื่อใจผมก็โอนตังไปซื้อแล้วก็บอกให้พ่อแกหารถสไลด์ให้ผมด้วย โอนไปเสร็จปุ๊บรถก็มาถึงร้านตอนกลางคืนเนี่ยครับ กำลังทำการลงครับก็คือด้วยความเชื่อใจนะครับสำหรับผมถ้าเชื่อใจใครแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูรถก็ได้ขอแค่เขาแบบ รายงานมาเป๊ะเครื่องเป๊ะเฟืองท้ายเป๊ะอะไรเป๊ะอย่างเงี้ยเชื่อใจกันโอนตังเลย ไม่ยากนะครับใครมีรถอยากขายใครมีรถอยากซื้อรถอยากขายรถติดต่อหาผม 087-9519226 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับเนี่ยคันนี้ก็มาถึงแบบไม่ต้องไปดูซื้อทางอากาศ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมที่เข้ามาดูยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์จะมีของถูกจริงไหม จะมีของที่แบบน่าซื้อของไม่เหลือเชื่อจริงไหมของแปลกจริงไหม มีจริงไม่จริงเดี๋ยวท่านรู้มาสัมผัสกับผมนะครับพบกับผมไม่มีผิดหวัง ของถูกมีจริงที่นี่วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ขอบคุณครับ
ของดีราคาถูก